สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบมาพ้อแม่เพ็ญ
สวัสดีจ้า
Channel กับแม่เจี๊ยบคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้า ได้ ส้มปลา เป็นแผ่นกลมๆจ้าพี่น้องจ้า ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องผู้เพิ่นบ่กินดิบจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบกินจ้าพี่น้องจ้า
จ้า กินแบบสดๆดิบๆจ้ะมื้อนี้
ลูกโดด พริกกันหยวกแดงจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
มาจ้ะพี่น้องจ้ะ
แม่เจี๊ยบเราสิไปเฮ็ดเวียกแล้วแม่เพ็ญก็สิไปคือกันนั่นล่ะ
เคีย อื้อมาเคียหลายจ้ะพี่น้อง มักแตง แตงยังแม่แกงกิ่งบ่
แตงจริง
แตงกิ่งน้อยพี่น้อง
ปลูกบ่แม่นว่าสิได้กินง่ายๆเดะปลูกบ่ได้มาแตงจริงมันแตง รอบโดนเดือนหลายเดือนอยู่เป็นปีนะ
โอ้ แตงกิ่งน้อยนะจ๊ะมาพี่น้องเปิดตัวจ้ะ
กินเวลามันลูกใหญ่เราก็กินเนื้อมันน่ะ
แม่นจ้ะ
กับกะทิแซ่บ
ตำ
แม่น เอ้ามันคือหันใจใหญ่แท้จ้า มาพี่น้องมา
อากาศมันร้อนจ้ะ
อืม
อืม เผ็ดแห้งพี่น้อง มันคือ สีฟ้าเผ็ดปัด อยากกัดเลยจ้ะ อืม
เฮ้ยเนี่ยมันจ้ะ
แตงอ่อนเนาะ
อืม อุ้ยจ้ะ แซ่บๆเลย
เผ็ดจ้ะ คือคิดว่า ด้วยความเผ็ดจ้ะ
เหรอ
คือเผ็ดค่ะ อืมเนาะ น้ำมัน โดนๆจะได้กินเที่ยหนึ่งจ้ะแกง ไปพ้ออยู่ตลาดพอดีจ้ะพี่น้อง อ่อนๆอยู่ เนี่ย อ่อนดีจ้ะ มันเหนียวก็กินน้ำในเงินเนาะ นี่จ้ะ อืม
ข้อยใส่เสื้อโรงเรียน
เสียงานจ้ะ
เขาไปเฮ็ดเวียกแล้วบ่แต่งหน้าจ้ะ กินข้าวลงคลิปก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายล่ะพี่น้อง บ่ต้องหรูหราหยังหรอกจ้ะ
กินแบบดูแบบชีวิตประจำวันนั่นนะจ๊ะพี่น้อง อืม มันบินตามพี่น้อง
เขียนลายเขียว
อืม กรอบดี
กินข้าวแล้วก็ไปเฮ็ดเวียก
จ้ะอืม อืมนี่อ่อนเนาะ
ข้าวกินมึง มาเด้อพี่น้องสนใจน้องกันจ้ะ แตงอ่อนที่ตำแซ่บ
อ๋อ มันอ่อนเนาะ
นี่บ่เข้า
อ๋อจ้ะ
อืมขอบคุณจ้ะ แม่จะไปกินก่อน
โอ้อิ่มหมดจ้ะพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินดิบเด้อจ้าเด้อแม่เพ็ญกับแม่เจี๊ยบกินดิบจ้ะพี่น้องจ้า
กิน ส่วนลวดกินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยก็ขออภัยหลายเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานพี่น้อง ได้คลิปส่ำนี้ก็ดีแล้วใจแล้วล่ะจ้า ฝากช่องแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้าฝากกดติดตามแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบด้วยจ้ากดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาด้วยจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้แม่เพ็ญแม่เจี๊ยบไปแล้วจ้าพี่น้องจ้าขอขอบคุณหลายๆจ้า
จ้า ขอบคุณจ้า